กราบสบายดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ขึ้นในเมืองพ่อแม่พี่น้องมาซื้อของอยู่ของกิน เพราะว่า อันเผาคนโซ่พ่อแม่พี่น้องบ่มีเวลาไปหาอยู่หากินเนาะเฮาก็ซื้อของมาไว้พ่อแม่พี่น้อง
จกเอาโลพักนะเฮ้ย
นี่ ผักบ่
อืม
นี่ซื้อผักหอมให้พี่น้อง
สองอย่างพอได้น่ะ
มาไว้
บ่ได้ให้เขาแย่งเอา
อันนี้ก็ซื้อมาให้พ่อใหญ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องหมากม่วงเนาะ ของเพิ่นมากสักแปดพันกีบสองหน่วยสักแปดพัน <laughs> เอาพ่อใหญ่ โอ้ยยืดกันสิบ่เทิงพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นก็พากเงินนี่ได้พี่น้องไว้ห้าสิบพัน
อันนี้ก็สิเป็นมะม่วงตัวเฮาซื้อมากินส้มกันเนาะ ไว้ซะก่อนตัวนี้ เวลาไม่เมื่อยเฮาก็แก้ปากให้พี่น้อง หรือว่าพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามกับปาดให้เพิ่นกิน
จังบ่อยากนอน
แม่น แล้วก็มาคือพ่อแม่พี่น้อง เขือ กินกับป่น หรือว่าตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
พอดีกัดเปาะมะเขือนะมาก มากน้อย
กะหล่ำพ่อแม่พี่น้อง ได้หลายอย่างมื้อนี้ใส่
กะหล่ำคิดว่ามันถือเขามาขายในโหลด
กะหล่ำ
ไปซื้อพันโลสิบพันหัวเดียวสิบพัน ลงไว้สิไปเอาจากสามโลเพราะว่าตะกี้เขามาขายนั่นในโหลดน่ะมันสามโลสิบพี่น้อง
อันนี้ ซื้อมาเป็นแพ็คพ่อพี่น้อง ปีกเป็ดปีกเป็ด
หกสิบพัน
หกสิบพันกีบพ่อพี่น้องปีกเป็ด เวลาเฮาแบบว่า
เดี๋ยวสิย่างพี่น้องแมลงสิย่าง
เฮากินแต่แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งร้ายมันกับ ขาดแคลเซียม <laughs> ซื้อปีปีกเป็ดพ่อพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ นี่แหละ
ตำข้าวปุ้นพี่น้อง อย่าปรุงนั่นนะตี้มันข้าวปรุงสิทงยางพักนั่น
ปีก เอาใหญ่
เออ
อืม
มันข้าว น้ำมันมันออก
ขอบปุ้นไหมพี่น้อง
ปุ่นซื้อโลนึง
ขนมจีนโลหนึ่งไว้ตำ
อย่า อย่ามันบ่หมด
ก่อนมือแรง ข้าวไผ่สุกดีก็ได้กินมาพี่น้องข้าวไผ่มาสุกดี อันนี้ สิเป็นเนื้อไก่พี่น้อง
โชคดีของบ่ควันน่ะคือมากินตำข้าวปุ้นพี่น้อง
เนื้อไก่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้สองโลนั่นนี่ มีแต่เนื้อ
ช่อง
แต่ว่าห้ามาปิ้งพอพอใหญ่เพิ่นกินได้แต่ไก่พันธุ์พี่น้อง ก็เลยว่าคันสิซื้อมาเป็นปิ้งปิ้งอันสิบสองพันนี่ มันกับเปลืองหลายเนาะน้องมวยเนาะ อันนี้เฮามาให้ปิ้งตอนหนึ่งนี่ก็จะได้จะไม่จักอัน
เขาเขาคิดว่า
ฮะ
เขาคิดว่าเฮาสิซื้อมาขายเด้เขาเลยขายราคาส่งให้
โอ้ ว่าไปสิแกงไก่ สิ้นไก่พันธุ์
เป็นหยัง
เพิ่นสิแกงเพิ่นว่า
มันสิเป็นหยังปีงค่ะพัน
แกงสิรอด เอาเห็ดหมักนั่นก็เห็ดกิน ให้ยายไปเอาเขาไว้พี่น้อง แล้วก็ปักไผ่ บอกคนสิมาเห็ดปักไผ่ไว้เพื่อพี่น้องเห็ดอยู่สองปากไว้แล้วน้องมวยเนาะ
เอาออกมาดูยาอุดยุงนะ ซื้อยาอุดยุงแบบไผ่ผ้าพี่น้องเอ้ย
อืมนี่หลอดมันพร้อมบ่
อือมันมีปลั๊กอันหนึ่งได้อันหนึ่งเอาเข้าไปในแล้วข่อยก็เลย
เออเท่าไรน้องมวยนี่
ซื้อมาใส่ข้างนอก จากเขียนแล้วเขียนไว้อยู่เลยนะเศร้ากว่าพันประมาณ
เออ สามสิบ
สามสิบบ่
อืมเขาก็เอาว่าปูดไว้อยู่อันนั้นเอาไว้ในนี่เนาะ
อืมเอานะไว้ในห้อง
แต่ว่าอันนั้นมันไปไสซะ
นี่
อันนี้มันหลอดมัน
น้ำยานะทั้งลุมหันเด้
บ่อยู่ตัวเก่า
เอาเจ้าเป็นคนเอาไว้เองบ่แม่นติ
อืม
ข่อยไปห้อยไว้ในประตูแล้วจะเอาเขาไปไว้
เห็นอยู่ใหญ่
อยู่ในอยู่ในในตู้นั่นแหละประมาณในตู้นั่นแหละ
เดี๋ยวเชียร์ เป็นว่าซองเต็ม
อืม ปกติมันมีสามอัน
เออ
เห็นจากอัน
ซอง ก็ใส่น้ำกันนี่เลยก็ได้
อืม
เนี่ยสิดูสว่าง เอาเข้าไว้ เดี๋ยวพอเสร็จปักไพ่ไว้อีกเด้อมื้อนี้
เอาได้ไหมเฮ้ยมาเอา
อืม
สิกินมะม่วงบ่
เนี่ย
กินมะม่วงบ่พี่น้อง
ขนมมันนี่เด้
จะได้จะซี่เอากันอยู่บ่มื้อนี้
ขนมมันนี่เด้เพิ่นบ่อยากว่าแกะให้เพิ่นแน่
ตัวไหน
นี่ขนมซื้อมาให้บักหลานี่
เออแต่เก่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากขนมแบบนี้แหละนี่ เป็นได้ขนมแบบนี้
อืม
หืม
แกะปันกันกับบักหลา เอาออกไปให้เขากินในถุงหนึง
โอ้ยเอาไว้ทงอะไรไปสิอันนั้นเด้
เด็กน้อยไม่เห็นใส่กิน
มีจักถุง
อืม
โอ้ มีอยู่หาเดี๋ยวหาทง
หาถุงก็ให้พอซอง ก็เอาไปให้เด็กน้อยกินถุงหนึง
เอาอันเดียวก็พอแล้วเพราะว่ามันก็หลายอันอยู่แล้วก็นี่เด้
อืม
แบ่งกันกินนี่
บ่มี
ให้อีแม่กิน
แบ่งกินหน่อยกินเด้อ
กูบ่ได้ กูบอกมึงว่ามี กูบอกมึงว่ามี
แบ่งสู่เด็กน้อยกิน
แต่ก็เอาไว้ถุงหนึงมันหลายเพียงอยู่ในในอ่ะ
แล้วก็แบ่งนะ จะเอาไว้ทงหนึ่งแบ่งสองเทอมให้เด็กน้อยกิน
แกะอันเดือทางในมันก็หลายอยู่
โอ้ย เมื่อยพ่อพี่น้องเอ้ย
เอ้า
เขาคนโซ่เมื่อยล่า
สบายดีพี่น้อง
มาเก็บไว้ก็เลยพ่อแม่พี่น้อง ตู้เย็นบ่าวขวัญก็สิบ่สะอาดปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆหลายๆเด้
เอามาดูทงใหญ่สีสอดเลย
อ ไปได้พ่อใหญ่
ไปพี่น้อง ม่วงเปล่า
กินหมกม่วงกับข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากกินหมกม่วงก็เลยมื้อนี้
อ้าวผักกระเดาอีเมไรบ่นี้เป็นยังไง
ไปซื้อให้สองหมากพ่อพี่น้อง สองหมากก็ยี่สิบแปดพันกีบเนาะก็
มันยังมันยังไม่ไหนนั่งลง
อืมกิน
แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
นั่งกันเดียวเลย
นี่แหละพ่อพี่น้องพัดแต่เช้ามากอะ
มันยังคิดรถอยู่ที่
หาก็ได้กินนี่แหละ กินหลายก็บ่ได้พ่อพี่น้อง ท้องเพิ่นก็แน่นเนาะ กลางคืนก็ได้บีบเอากันเบิดคืนพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไปนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ทำหน้าที่ลูกให้มันดีที่สุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยากกินหยังก็ให้เพิ่นกินเนาะ
บ่ได้ไม่ใส่
ทางด้านนี้พ่อพี่น้องน้องมวยเพิ่นก็จัดเก็บเพราะว่าบ่าวขวัญน่ะ ซื้ออัน เนื้อไก่พ่อพี่น้องตะกี้เพิ่นว่าอยากกินปิ้งไก่เห็นเพิ่นกินปิ้งไก่ก็เลย ซื้อมาเป็นอันเนื้อเนาะบ่มีกระดูกเลยมีแต่เนื้อ
ยืนเมียนได้พอมัน
ไปอ่างนอกคุณ
พอให้เพิ่นแบบว่าเฮาปิ้งให้เพิ่นกินตอนเช้าให้พี่น้อง
กูนะ
เก็บใส่ถุงบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันนั่นซึม เด้ เนื้อมัน งามมันนี้ ขึ้นเนื้อหมู
ไข่โดนมันบ่เป็นหยังบ่น้องหมวยตู้เย็น
มันเป็นยังไง สี่ตอนหาตอน
อืมแต่ว่าตอนใหญ่เนาะ
หกตอน
หมดแล้วบ่
อืม เจ็ด
โอ้ยสีงามเลยพ่อพี่น้องนี่ อันนี้สองโลเด้อพ่อพี่น้องบ่แม่นน้อยๆสองโล
ที่แปดตอน
สองโลนี่ก็แสนกีบพ่อพี่น้อง
สี่ตอนแปดสิบพันเออสี่ตอนห้าสิบพัน จังบุมินพี่น้อง
แล้วก็ปีกไก่เด้
เอาออกไว้มินนี่
เอาไว้
อันนี้ปีกแป๊บ
เพิ่นว่าอยากกินนั่นอิหยังก็ แกงไส้ร่อนพ่อพี่น้อง ก็สิจัดให้เพิ่น
เรือได้เนาะ
อืมน้องมวยเรือได้อน้องมวย มันก็บ่แม่นน้อยๆนะฮะ
เรือน้ำมัน เรือน้ำมันขยงโคงเคงมัน
มีน้ำแข็งพร้อมเด้
ป้าพี่น้องปีกหนึ่ง
อ่าโถ่ ไปว่าเฮาย่างกินก็แซ่บเด้อน้องมวย
มันแม่นว่าปีกเป็ดบ้านเฮานี่
เออก็เป็ดกาบเป็ด อันนี้เป็ดบ้านเฮาแหละ
มันคือขาวแท้สะ
ป๊าดปีกเป็ดพ่อแม่พี่น้องไว้ปิ้งแลง สู่พี่สู่น้องเพิ่นกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปิ้งใส่พริก
เมื่อคืนนี่ก็พากันเฮ็ดหวานพ่อแม่พี่น้องต้อนรับ พี่ๆน้องๆเพิ่นมาจอบตาจ่อยเนาะ ก็แบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็ได้ ก็ขอมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ มาจอบตาจ่อยก็อยู่จนดึกจนดื่นนำเนาะน้องมวยเนาะ
ตัวนี้จะเอาไว้เรียกไว้ปิ้งเป็นเนื้อ
อืม
โอเค นี่แหละพี่น้องเอ้ยให้กับซิมี่แนวกินใส่ตู้เย็น โอ้ยเปิดตู้เย็นเถอะเว้ย
น้ำก็เต็มตู้เย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ <laughs> ต้อนรับพี่ๆน้องๆเพิ่น
แต่เก่าเขาก็หายแต่พอได้กิน
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญเองเนาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้จะได้ก็ก่อนอื่นก็ขอขอฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเอ้ย ส่องบ่าวขวัญบ้านนาไปหาอยู่ฮักเออบ่แม่นไปหาอยู่หากินพ่อแม่พี่น้อง มาแต่ในเมืองเนาะ ซื้อของอยู่ของกินมาไว้
อดแนวกินนั่นลายมือพี่น้อง
พ้อกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดี